รับรองรับรองไม่พลาด โดยประการทางปวง ชาติรัว สวับสวับสามทาง เบรกนิดนึงแม่ มาทีนี้ละมึง อ่า อือหือโดนนี่ไงนี่ไง นี่ไงปลาสนากด้วย อุ้ยอุ้ยสนากตัวสวยครับ อืม ปลาสนากตัวสวยเลยตัวนี้ เกี่ยวข้างเกี่ยวข้างเดี๋ยวหลุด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  เฮ้ยอย่าอย่าอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ กล้องยังบันทึกได้อยู่ครับกล้องยังบันทึกได้อยู่ ขอถ่ายสวยๆนะครับ <laughs> ว้าว สวยจังเลย อือหือ โดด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 